สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยในโลกล่าปูนปูนอีกแล้วนะครับผม มาทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าแบบไม่มีช่องไหนที่แบบว่ามันสุ่มทุกสกินทุกกิจกรรมของ ROV ได้เช่าช่องนี้จริงๆแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กันไว้หน่อยเพราะว่ามันเกือบจะ 40,000 นะทุกคนเอาไป 50,000 เอาไป100,000คือพอมีโล่เงินใช่ไหมผมก็จะได้ขิงเมียว่าแบบเฮ้ยดูเช็ครุ่นด้วยเช็ครุ่นด้วยนะครับผมยังไงขอลองนะน้องๆนะโอเคแล้วอีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นนอกจากเป็นช่องที่เดือดแล้วก็ยังเป็นร้านเติมเกมที่โอเคดีเวอร์นะครับผมจดทะเบียนบริษัทเติม2ช่องทางครับคือทางแชทและทางเว็บไซต์นะทางแชทฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For ครับทางเว็บไซต์คือหลังจากโอนเงิน5นาทีครับคูปองก็เด้งเข้าไปนะที่ gororfor.com ไม่มี www นะจ๊ะ โอเคมาวันนี้เราจะมารีวิวครับกิจกรรมเส้นทางสู่ไอดอลจะไปเป็นดาวโดดเด่นอ้าวนี่มัน Rockstar I'm a Rockstar นะครับผม โอเคก็คือ Butterfly Rockstar Idol นะจะเสียเท่าไหร่อะไรยังไงเลิศเลยนะครับผมช่องนี้จะบอกตัวจบให้แต่ก่อนไปเริ่มกิจกรรมโอ้ยแล้วกล่องนี้เกลือข้ามนะครับผมขออนุญาตข้าม ก่อนจะเริ่มกิจกรรมครับทุกคน คือมันจะมีกิจเติมปองนะถ้าใครยังไม่เติมถ้าใครจะเล่นนะครับต้องเติมตรงนี้ก่อนนะเติมเท่าไหร่ก็ได้ครับรับ100ในการเล่นฟรีนะครับและก็ถ้าใครจะเล่นกิจกรรม Butterfly นะครับ ผมแนะนำให้เล่นอันนี้ก่อน
自然の力がざわめいている。
ร้านค้าพเนจรนะครับร้านค้าพเนจรตรงนี้นะครับซึ่งผมเล่นไว้แล้วนะคือสิ่งที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้ครับคือโทเค็นเนี่ย150คัมภีร์ ไอเนี้ยโทเค็นอันเนี้ยคือ150คือ10ช่องอ่ะมันคือ150อยู่แล้วคือหมายความว่าคุณจะได้สกินฟรีตรงนี้1อันแน่นอนนึกออกไหมโอเคคราวนี้ไปกันต่อที่ในกิจกรรมเลยครับผมปะ ก็คือมันเป็นสกินที่ค่อนข้างสวยอยู่นะเอาเรื่องอยู่โอเค รอบที่แล้วผมพลาดคือนาคอสผมเต็มเวล5คือมาสุ่มรังผึ้งเนี่ยจนนาคอสเต็มเวล5ไปแล้วนะ โอเคครับไปอ่านกติกากันคร่าวๆเลยนะครับเป็นรังผึ้ง30ช่องง่ายๆกิจกรรมนะครับหมดวันที่29ทำไมหมดก่อนแวนทำไมเขาแบบ ตั้งแปลกๆนะนี่คืออยู่2อาทิตย์นะครับผมว่าสกินมันค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตเตอร์ฟลายแบบตึงๆสักตัวหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวจบนะครับเดี๋ยวมาดูราคากัน ก่อนเริ่มกิจกรรมคุณต้องเลือก3ชิ้นนะครับผมก็คือเป็น ฮีโร่ถาวรสกินถาวรอะไรตามเรื่องตามราวนะโอเค พิเศษครับการันตีรางวัลที่เลือกนะในทุกๆ8ช่องนะครับ โอเคจำนวนคูปองที่ต้องใช้ ไม่มีอะไรก็คือเปิดรังผึ้งปกติเลย แล้วก็จะมี milestone อยู่ที่ 5 10 และ 13 ช่องนะครับผมมีคัมภีร์พิเศษ 5 แล้วก็เป็นสกินเยน่าเรสซิเดนนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนาตยาคริสต์มาสนะ โอเคครับ 13 ช่องรับคัมภีร์พิเศษ 10 คัมภีร์แดง10 นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมควรจะเปิดทีละ1ไปเลยนะ โอเค อ๋อ คือมันก็แทน1คูปองเลยเว้ยทุกคนไอ้โทเค็นอ่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยซับซ้อนง่ายๆนะ ถามว่าใช้ตอนหลังได้ไหมก็ได้ แต่ว่าก็มันคือ1คูปองอ่ะ ใช้ตอนไหนก็เหมือนกันอ่ะผมขออนุญาตเปิดแบบทีละอันจบๆไปเลยนะครับผม จะได้รู้ราคาไปเลยนะ โอเค ผมเริ่มด้วย 3702 คูปองพร้อมกับ 250 โทเค็นฟรีนะ ไปกันเลย คือเปิดทีละช่องอ่ะทุกคนมันจะรู้เลยว่าช่องไหนได้ส่วนลดไง นะครับผม เพราะบางทีผมข้ามส่วนลดไปแล้วเดี๋ยวแบบ ผู้ชมเสียประโยชน์ไง โอเค อ้าว อันนี้เปิด 7 ช่องก็ได้แล้วนะ ถือว่าดวงดีนะครับผม ไปกันต่อ 8 ช่อง อุ๊ย 8 ช่องใช้อยู่100กว่านะ แปลว่า100คูปองเนี่ย มัน สมมุติ100โทเค็นแรกเนี่ย มันจะได้ฟรีอยู่ที่ประมาณ5ช่องนะ แต่ว่าผมแนะนำว่าสมมุติว่าคุณเติมเงินใช่ไหม แล้วคุณได้ฟรี5ช่องใช่ไหม คุณไปเล่นกิจกรรมร้านค้าพเนจรอะลุ้นอิกกี้ได้ต่อหนึ่ง คุณก็ได้มาอีก150ใช่ป่ะ คราวเนี้ยคุณก็จะมาเปิดได้ 7-8 ช่องอะนึกออกป่ะ 8 ช่องเนี้ย ก็คุณก็จะได้ legend สมมุติว่าใครที่ไม่มี legend ตามผมทันไหม อันดับแรกเติมปอง ถูกไหม เติมปอง 148 บาท 185 คูปอง เสร็จแล้วคุณไปรับโทเค็นฟรีของ Butterfly 100 แล้วคุณก็เอาคูปอง 185 คูปอง หรือว่าเป็นโบนัสคูปองคุณอะที่มีอยู่ที่เขาแจกฟรีอะไปเล่นร้านค้าพเนจรก่อน ให้ได้ตัวเหรียญกระต่ายเนี่ยมาอีก 150 รวมเป็น 250 แล้วมาเล่นตรงนี้ 8 ช่อง คุณก็จะได้สกินแก๊งนี้ นึกออกไหม แบบที่คุ้มที่สุดที่ช่องกอฟอคิดให้เลยนะครับผม ตรงนี้นะ โอเคไปกันต่อครับ ยังพออยู่ เพราะฉะนั้นโทเค็นฟรีเนี่ยจะอยู่ที่ 9 ช่องนะครับ ตามนั้นนะ คราวนี้ก็คูปอง 10 ช่องต้องมีส่วนลดไหม 10 ช่องยังไม่มีส่วนลดอีกเหรอ โอ้ my god โอ้ my god 11 มีไหม ผมว่า 13 ควรต้องมีแล้วนะ 13 ไม่มีไม่ได้นะ อย่าให้มี 14 ไม่ควร ไม่มีส่วนลดเลยเหรอ จริงไหมเนี่ย นี่คือผมก็ไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย จาก 3,700 ผมเหลือเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ไปเรื่อยๆนะ ผมกดทีละช่อง เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถดูเองได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นสรุปให้ตอนหลังว่า เป็นแต่ละช่องเท่าไหร่ไง เพราะว่าผมกดทีละช่องเพื่อการนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ คือทำไมแบบในกติกาไม่เขียนบอกให้จบๆอ่ะ ทุกคนว่าไหม โอเค ไปครับ มาเข้าไป คูปองหายไปอยู่ที่ 1,800 คูปองนะ คูปองสดๆนะ แล้วก็ใช้โทเค็นฟรีอีก250นะครับผม สมมุติว่าเหมาบัตเตอร์ฟลายนะครับผม ก็ 1,800 บวกกับอีก 1,100 โดยประมาณก็ 2,800 โดยประมาณนะ 2,800 2,900 เพราะฉะนั้นแพ็คจบก็คือ 2,410 บาทนะครับ 3,100 คูปองแพ็คนี้จบแน่นอนนะครับ มีแพ็คต่ำกว่านั้นไหม ก็อาจจะมี 2,220 บาท 2,850 คูปองนะ แพ็คนั้นก็แล้วแต่ทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นไว้2แพ็คนี้แหละ ไม่เกินนะครับ โอเค ไปทีละอันครับ ปรับนิดนึงก่อน ปึ้ง เงื้อ เงื้อ เกลืออีกแล้วเหรอ เกลืออีกแล้วเหรอ โอ้โห อะไรที่มันเป็นของกอฟนั้นก็คือเต็มตลอด เต็มตลอด มหาสมุทรเลยนะครับผม คุณได้รับรางวัลต่อไปนี้ถูกส่งไปที่จดหมายนะครับผมกดอีกขั้นหนึ่ง ยินดีด้วยกอฟ Facebook กอฟครับ คุณได้รับ Rockstar Idol Butterfly นะครับ คือ ID เนี้ยมันเป็น ID รองของผมเว้ยที่ผม ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่2 ID นะ คือ ID หลักและ ID รองนี้นะครับ ซึ่งเล่นในไลฟ์ทุกคนที่มาจอยในไลฟ์จะยืมสกินผมได้นะครับ ID รองก็จะมีอยู่ประมาณแบบ 900 สกิน ส่วน ID หลักก็คือจะมีทุกสกินของ ROV ยกเว้นสกิน rank 2 3 4 แค่นั้นนะครับผมยังไงก็มาโดนกันได้ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยมันจะใกล้ 40,000 ครับ อยากทะลุ 50,000 60,000 70,000 นะครับผม แล้วก็ร้านเติมเกมกอฟอครับ คือคุณจะมีตังค์แล้ว คุณอย่าเห็นแก่ของถูก ผมพูดตรงๆเลยว่าโดนบิดมาแล้วหลายรายนะครับผม เติมแก้ refund มาก็เยอะนะครับผม ตรงนี้เอาร้านที่เป็นบริษัทไว้ใจได้ดีที่สุดนะครับผม ไปเราไปรับของรางวัลครับ โอ้เจ็บหนักเหมือนกัน 2,900 โดยประมาณนะครับ Let's go ไป ตึ๊ดแชร์โอ้โหลีดขึ้นด้วย ต้องนี่ครูสอนนับจังหวะห้องครับ อ่ะอย่าบอกแล้วอย่านับห้องผิด1 2 3 4 1 2 3 4เรียนตั้งนานนับอยู่ได้อยู่แค่8ครับพวกเล่นดนตรี1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4ตรงนี้นะครับผม ไปดูกันเลยไปแต่งโปรไฟล์ดีกว่านะครับทำไมมันไม่มีรูปโปรไฟล์ให้ด้วยนะ โอเค อันนี้เป็นกรอบของมันนะ ก็ใส่กับตัว รูปโปรไฟล์มาโจเฮเมะก็ได้อยู่นะครับผม มา Butterfly ครับ ซึ่ง ID เนี้ยคือผมจะสุ่มเพราะว่ามันไม่มี skin สวยๆให้น้องน้องยืมเลยไง ก็เลยต้องแบบตัวนี้แหละตัวจบของ ID นี้นะครับผม ฟาร์มโอเค แล้วก็สำหรับ ID สำหรับสกิน Miracle ต่างๆนะ ถ้าเกิดวนมาขายนะ ก็ทักมาได้ว่าพี่มี ID สุ่มยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับผม แต่ถ้าผมจะใช้ ID ผมก็จะบอกนะ นี่โมเดลครับผมเทคโนสุดๆข้างหนึ่งเป็นรองเท้าโฮโลแกรม ข้างหนึ่งเป็นรองเท้าจริงครับผม แล้วก็เคาะ แล้วก็กีตาร์นะ โอ้โห กีตาร์ไฟฟ้าสุดๆ ทำไมสี่สายเขาเล่นเขาเป็นเบสเหรอ โอเค มันอาจจะเล่นเบสนะตัวนี้ครับผม แล้วก็ หน้านี้คือไอดอลครับผม ไอดอลเมืองไทยนะ ผมก็เป็นแบบเทคโนนะ ย้อมยังไงให้ได้สีแบบนี้ครับผม ไป ลุย ทดสอบเลย ก็ skin ตัวนี้ก็ผมว่าถ้าในราคานี้ก็จบสำหรับ Butterfly ได้อยู่นะครับผม เพราะว่าไอตัวสวยๆ อย่างเช่นฟีนิกซ์ก็นานๆวนมาขายส่วนตัวชื่ออะไรนะ
キリト君が愛し。
อาซึนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ขายแล้วแน่นอนนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราไปรับชมการเปิดตัวแล้วก็รีวิวเอฟ เฟกต์อีกหนึ่งครั้งครับผม
Don't be so
นี่เป็นศาสตร์ครับ แชร์ครับผม ตรงนี้ โอ้โห แค่เปิดตัวก็เร้าใจแล้วทุกคน ทุกคนคิดดูดิ ถ้าแบบเราได้ MVP อ่ะแล้วมีการ lead กีตาร์ โอ้โห เป็นพี่แอดคาราบาวหนึ่งทีนะครับผม เบียร์คนไทยทำเองนะครับผม สุดๆไปเลย โคตรแก่นะ อ่ะ ไป โอเค มาเราดูโมเดลกันก่อนเลยนะครับผม ระหว่างเดินนะ มีท่า standby เป็นการควงดาบครับ ปิ๊บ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 นะครับผม เฮ้ย โมเดลผมชอบสีผมมันมากเลยอะนะ โอเค เดินออกจากฐานไม่น่ามีนะครับผม ตรงนี้ เป็นท่าควงดาบเฉยๆครับ นี่การตีธรรมดาครับผม เป็นดาบเหลี่ยมๆครับผม แล้วก็มีแบบ ประกายของ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับผม ปุ๊บ นี่ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งฟับ โอ้โห ตรงกลางมันเป็นแบบเหมือนคลื่นดีเจ นะครับผมตรงนี้นะ โอเค แต่ผมจำได้ว่าหนึ่งเนี่ยก็สวยเห็นป่ะ วงใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม แต่ผมชอบ skill สองที่แบบ เป็น wave เสียงครับผมตรงนี้ อะไรของเขาเนี่ย นะครับผมเป็น wave เสียงปั๊บปั๊บนะครับผม นี่ เลิศเลอครับผมจิ้ววะจิ้ววะ จิ้ววะ โอเค มา ultimate ครับ เปิดฟอร์ครับผม คือความพีคคือมันมีเสียงดนตรีด้วยเว้ยทุกคน แบบ เหมือนถ้า ulti รัวๆก็ นึกออกไหม คือเสียงมันจะซ้อนแบบ สมมติคิวปุ๊บไปต่ออะไรเงี้ย เฟี้ยวเฟี้ยวนะโอเค ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะ Butterfly คือตั้งแต่ไอ้สกิน EVO มาเนี่ยแบบถูกใจเลย นะครับผม โอ้โหแบบมันแบบจิ้มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มนะครับผม ตึงสุดนะ เป็นแบบท่า ultimate นะเป็นงานแบบเปิดฟอร์แล้วก็ข้างบนเขียน เป็นแบบสัญลักษณ์ชาวล็อกนะ หรือ MVP นะทุกคน โอ้โหสุดๆไปเลยนะครับผมไปวาร์ปครับโอ้โหเป็นมินิคอนเสิร์ตของ Butterfly นะครับผม คือวาร์ปตรงเนี้ยไอ้ฝั่งนู้นน่ะเห็นแล้วเฮ้ยมึงวาร์ปเหรอทำไม ได้ยินเสียงแสงไฟวะ นี่เดินใช้เวทีครบครับผมกระโดดย่าไปแล้วนะจ้าอย่างเงี้ยนะ ค่อนข้างสวยค่อนข้างจัดเต็มแล้วก็ถามว่าราคาแพงไหมก็เอาเรื่องอยู่ทุกคนแต่ว่าถ้าใครเป็นเมนก็หรือว่าใครรอนะอันนี้เพิ่งกลับมาครั้งที่2เองนะครับผมปีที่แล้วครั้งที่1ปีนี้ครั้งที่2ซึ่งคิดว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ถ้าจะจัดนะก็อย่าลืมร้าน Gor Or For ครับร้านที่เจ็บให้ทุกคนดูตลอดเวนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆว้า